สวัสดีครับ ผม James นะครับ หรือ James ก็ได้ James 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 นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมAlan Wake นะครับ Alan Wake นะครับผม เกมนี้เป็นเกมต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมเลือกมาเป็น สำหรับ Project ที่ผมมีความประสงค์จะทำก็คือเป็น Project ก็คือว่าง่ายๆครับ ก็แค่ ผมอยากจะเล่นเกมอะไรก็จะพยายาม อัดวิดีโอเกมนั้น แล้วก็เล่นเกมนั้นให้จบเป็นเกมๆไป เป็นเกมหนึ่งก็เหมือนเป็น Project หนึ่ง Project หนึ่งไปเลยอะไรอย่างนี้ และเกมนี้ก็ถือว่าเป็น Project แรก และเกมแรก เอ้ยต้องเป็นบอกว่าเป็นเกมแรกของ Project ที่ผมจะ มีความประสงค์จะเริ่มทำเหตุผลที่อยากทำก็คือก็อยากลองทำดู บ้างอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน เป็นยังไงอะไรยังไง ทำไว้ดีไม่ดีก็ ค่อยปรับปรุงกันไป เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่ง เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เรื่องพวกแบบว่า ตัดต่อวิดีโอหรืออัดพวกนี้อะไร ผมก็ดูจำมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ดูว่ามันทำยังไง แล้วก็มาปรับปรับปรับโอ้โหกว่าจะนั่นไอ้กว่าจะเข้าที่ก็ ใช้เวลาเยอะอยู่ แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะยังไม่เข้าที่ โดย perfect ยังไงก็ มีอะไรติตรงไหนก็ comment บอกได้ครับ ก็ตามนั้น <laughs> อันนี้เรา จะมาพูดอะไรก่อนเรื่องอะไรก่อนพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเรื่องเกมก่อนเกมก็คือว่าเกม Alan Wake เนี่ยก็ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยที่จะ ได้เล่นเลย ตั้งแต่วันที่มันออกขายเมื่อกี่ปีก็จำไม่ได้ เคยเห็นตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว แต่ว่าไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยที่จะไปดูwalk through หรือ let's play ของใครเลย แล้วก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เนื้อเรื่องด้วย ก็ เห็นมันลดราคา ที่เอามาเล่นน่ะก็คือว่า เห็นมันลดราคาแบบถูกมากใน Epic ผมซื้อใน Epic Store ก็เลยแบบ อ่านในเรื่องย่อของมันแล้วเอ้ย ก็ลองมาเล่นหน่อย ก็น่าจะเป็นเกมแบบพวก เป็นเกมเหมือนเป็นภาพยนตร์เหมือนเป็นซีรีส์นะ น่าจะอย่างนั้น ก็เลยแบบเอามาเล่นดู ซื้อมาเล่น ครับในเรื่องย่อของก็ประมาณว่าที่ผมก็จำได้ไม่ได้ ชัดเจนนะ ก็ประมาณว่าคือตัวเอกของเราเนี่ย ก็ชื่อตามเกมเลยก็คือ Alan Wake เนี่ย เขาเป็น นักเขียน นวนิยาย แนวเกี่ยวกับแนวพวกระทึกขวัญอะ thriller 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 โอ้อ่านยากใช่ไหม thriller ถ้าเป็นภาษาไทยก็ thriller แล้วกัน thriller แนวระทึกขวัญนะครับ ก็ เขาได้แบบว่า ไปใช้ชีวิต ช่วงวันหยุดพักผ่อนกับภรรยาของเขาก็คือภรรยาของตัวเราก็คือ น่าจะชื่ออลิสมั้งและคราวนี้คือเกิดเหตุการณ์ที่ว่าก็คืออยู่ดี ภรรยาของเราได้หายตัวไป แล้วเราก็ต้อง มา ตามหาภรรยาของเราว่าทำไมภรรยาเราของเราหายไป รู้สึกว่ามาเที่ยว วันหยุดเนี่ยของ Alan Wake เนี่ยคือเขามาเที่ยวในวันหยุดในเมืองชื่ออะไรไม่รู้อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ แล้วก็ภรรยาได้หายไป แล้วก็ในช่วงที่แบบช่วงเหตุการณ์เวลาที่เขา ตามหาภรรยาเขาเนี่ยเขาได้แบบเหมือนเข้าไปอยู่ในแบบว่าความฝัน ที่เป็นแบบเป็นความฝันที่ เต็มไปด้วยความมืด อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นการผจญภัย มันไม่ได้แบบว่าหากันง่ายๆอะไรอย่างงี้มั้ง อันนี้ผมก็มั่ว <laughs> จำได้ไม่หมดอะนะก็ประมาณนั้นก็เอาง่ายๆคือตามหาภรรยาเราที่หายไปในช่วงวันหยุด แต่การตามหานี้ มันมีอะไรมากกว่านั้น ไม่ใช่ การตามหาคนหายแบบธรรมดา ก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนเรื่องที่จะบอกอีกเรื่องนึงก็เรื่องการแปลภาษาอังกฤษนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผม อาจจะแปลผิดแปลถูกแล้วก็มั่วดำน้ำแบบสุดๆบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าคนไหนรู้คำศัพท์ตรงไหนก็ คอมเมนต์บอกผมได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ซะทุกอย่างถึงจะ เรียนจบภาษาอังกฤษมาแต่ว่าผมจบมาปุ๊บผมก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับ ตรงสาย นี้เลยไม่ได้ใช้เลย โอ้โหมันน่าประมาณ 3-4 ปีแล้วไม่ได้ใช้ ก็ทื่อมั่วซั่วเลยไม่รู้เรื่องเลยต้องไปเรียนใหม่อย่างเดียว งั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนต้องขออภัยด้วยอะไรอย่างนี้ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหายใจแรงเพราะว่าไปเล่นแบดกับเพื่อนมา แล้วก็ โดนฝนด้วยอาจจะมีการได้ยินเสียงหายใจผมแรงมากอีกอย่างอ้วนด้วย <laughs> อ้วนด้วย ครับก็ โอเคจริงๆนี่ก็มันขึ้น continue game นี่ก็คือว่าผมได้ เล่นไปนิดนึงนั่นแหละ แต่ผมแบบเล่นแบบทดสอบเทสเพราะว่า มันมีปัญหาที่ว่าเสียงเกมอะไรอย่างเงี้ยมันดังเกินกว่าเสียงผม อะไรอย่างเงี้ยก็ปรับหลายทีอยู่ครับ ก็จะลองปรับเท่าที่ นั่นได้แล้วกัน นอกครับผม <laughs> ประมาณนั้นแหละ <laughs> เสียงดังกว่าเสียงผมบางทีก็เสียงเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยดังกว่าเสียงคนพูดในเกมอะไรเงี้ยมันก็ ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปรับเท่าที่ปรับได้แล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่กันเลย นะครับ New Game ไปเลย เอากดไม่ติด <laughs> โอเคมี3ระดับให้เลือกง่ายปานกลาง แล้วก็ฝันร้าย หรือโหดสุดอะไรประมาณนั้น hard โอเคเราเป็น normal ไป
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer.
Alan Wake
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream.
มันเริ่มจากความฝัน
Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
อ้าว
I'd seen the hitchhiker too late.
ฉันมองไม่ทันน่ะ ชนนักปีนเขาตายห่าเลยใช่ไหม
He was dead.
เขาตายแล้ว
I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
ฉัน คงโด <laughs> นต้องโดนจับเข้าคุกแล้วก็คงไม่มีหน้าไปพบอลิสอีกแล้วแน่นอน อ้าว ไฟดับคนหาย ผีหลอก
Suddenly, his body was gone.
ทันใดนั้น ร่างเขาก็ได้หายไป ตอนที่หนึ่ง ฝันร้าย
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
โอ้ ฉันยังตกใจกับที่ชนคนเมื่อกี้เลย ฉันแทบจะยืนไม่ได้เลย โอ้ แทบสุด เอ้ย ไม่ใช่แทบสุดดิ ยืนไม่ได้ แล้วมึงยืนได้ยังไง <laughs> หันมองไปที่แสงไฟ คุณจะให้การมองเนี่ย การมองขึ้นลงเนี่ย ให้มันแบบ reverse ไหม ก็คือแบบว่ากลับสลับกัน ไม่ no no ก็ที่เกริ่นตอนแรกๆ ของที่อลันได้พูดตอนแรกๆ ก็ประมาณว่า เขาพูดถึงสตีเฟนคิงฮะ ก็สตีเฟน <laughs> ทุย สตีเฟนคิงเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้จักกันในนามว่าเขาเป็นคนแต่งนวนิยายแนวสยองขวัญระทึกขวัญชื่อดังนะครับ ก็ต้องเรียนก่อนว่าผมไม่เคยอ่านสักเรื่องเลย แต่ตอนนี้ในตัวมีอยู่2เรื่อง น่าจะมีเรื่องเซลล์มั้ง แล้วก็เรื่องอะไรวะ จำไม่ได้แล้วที่จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง นักเขียนที่เป็นอ๋อเรื่อง Misery Misery นั่นแหละก็น่าจะรู้กันว่าเป็นยังไงนะ Misery กับเซล แต่ไม่ได้อ่าน ก็แต่ถ้าเป็นหนังเนี่ยที่ทำมาจากสตีเฟนคิงก็ดูอยู่เรื่องเดียวก็คือ The Shining ก็พูด พูดนอกเรื่องไปเยอะแหละ move มากับเรื่องเกมก็อลันได้พูดถึงสตีเฟนคิงว่าสตีเฟนคิงเนี่ยได้เคยเขียนไว้ว่าความไม่ใช่ความมืดดิพูดผิด ฝันร้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือ เกินที่จะอธิบายด้วยเหตุผล แล้วก็ แต่มันก็สามารถเอามา สามารถอธิบายได้แบบตลกตลกอะอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นในเรื่อง ราวสยองขวัญเนี่ยในเรื่องราวสยองขวัญที่น่าจะเป็นพูดถึงเรื่องที่แบบ เรื่องแต่งสยองขวัญเนี่ยไอ้พวกที่เป็นเหยื่อเนี่ยมักจะมีคำถามว่า ทำไม ทำไมทำไมคนเราต้องฝันร้ายอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเหยื่อพวกนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่ใช่เขาคิดว่าเขาคิดว่าทำไมแล้วก็ มันเป็นเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ หาคำตอบไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ อธิบายไม่ได้ เต็มปาก หรืออธิบายด้วยเหตุผลได้ เต็มๆว่า ทำไมถึงคนเราต้องฝันร้าย แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบอยู่กับเราอยู่ด้วยกันมานานมากจนท้ายที่สุดเราก็จดจำมัน ครับมันก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็อลันเนี่ยก็ได้พูดถึงตัวเองว่าเนี่ยว่าตัวเองเป็นนักเขียนชื่อ Alan Wake อะไรอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดที่แบบเจิดจรัสมากค่อนข้างที่จะแบบเจิดจรัสแจ่มแจ้งชัดเจนเอาง่ายๆประมาณว่าสดใสอ่ะไม่มืดมนอ่ะ แต่ว่า ความฝันที่เขากำลังเผชิญเนี่ยตอนเนี้ย มันเป็นความฝันที่ ดูมืดมนแล้วก็ป่าเถื่อน อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตาม แพทเทิร์น ของความฝันนี้เนี่ย มันได้เริ่มจาก การที่เขาเนี่ยได้รีบขับมาเนี่ยเลียบภูเขามาเนี่ยเพื่อที่จะไปประภาคารแห่งหนึ่ง เขาจำได้แค่ว่าเขาต้องไปที่นี่เพื่อไป ทำธุระสำคัญบางอย่างแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจำไม่ได้ว่ามันคือธุระอะไร แล้วก็ได้มาเจอเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยอย่างที่เราเจอก็คือเขามาชนนักปีนเขาคนหนึ่งปริศนาคนหนึ่ง แล้วก็ พอเขาลงมาดู เขามาดูอ่ะตายแล้ว แล้วพอ อยู่ดีก็เกิดไฟดับปุ๊บพอหันมาอีกทีอ้าว ไอ้นักปีนเขาคนนี้ร่างของนักปีนเขาคนนี้ก็ได้หายไป ก็เลย ทำให้อลันรู้สึกช็อกมาก ฉะนั้นแล้วอลันก็ต้องมาตามหาคำตอบว่าทำไม สิ่งที่เขาเจอเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็เขาก็ต้องรีบ แล้วก็อีกอย่างเขาก็ต้องรีบไปประภาคารเพื่อที่จะไปหาคำตอบว่าทำไมเขาต้องไปที่นั่น เขาบอกด้วยว่ามันมีสิ่งสำคัญที่รอเขาอยู่ และสิ่งสำคัญนั่นคืออะไร เราก็ต้องรีบไปดู ฉะนั้นนะเรามาดูที่รถ exam สำรวจหน่อย
The radiator had broken when I hit the hitchhiker. The car wasn't going anywhere.
อ๋อพวงมาลัยน่า radiator ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นพวงมาลัยมั้งพวงมาลัยนี่พังตอนชนไอ้นักปีนเขาคนเมื่อกี้ ก็เลยทำให้รถพังขยับไม่ได้ก็ คือใช้ไม่ ได้
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
อ๋อฉันรู้ว่ามีสิ่งสำคัญรอที่นั่นอยู่ ฉันต้องรีบไปประภาคารนั่นแล้ว หนังสืออ๋อเป็นชื่อตัวเองเฉย หนังสือเป็นชื่อตัวเองนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กผม อันนี้ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะฮะ ทั้งการอัดทั้งเกมอยู่ในโน้ตบุ๊ก เล่นบนฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนแบบดั้งเดิม อาจจะทำให้มีการแบบเฟรมตกหรือ lag หรือไม่ smooth นะฮะ ต้องขออภัยด้วย ยังไม่เคยเล่นลงเกมลงในฮาร์ดดิสก์ที่เป็นSSD โอเค ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ โน้ตบุ๊กเป็นโน้ตบุ๊กของผมนี่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะฮะ แต่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคระดับmid low low mid แหละ แบบกลางต่ำ
The bridge had collapsed. I'd have to find another way to the lighthouse.
ฉันต้องหาทางอื่นไปที่ประภาคารสะพานมันขาดไปแล้วอ่ะ แต่จริงตรงนี้มันมีอะไรเก็บไม่รู้ผมเก็บไปแล้วแหละ เพราะว่าเล่นไปก่อนหน้านี้ด้วยการที่เล่นไปก็อย่างที่บอกก็คือเล่นทดสอบหลายทีหน่อย เพราะว่า เพื่อให้ได้ยินเสียงที่นั่นขึ้น เอ๊ะอะไรเอ่ย เนี่ย เป็นทางปีนเขา Rain Cove Point Lighthouse ไปทางประภาคาร Rain Cove เหรอ ทางราชโอ้ช่างแม่ง Missing People มีคนหายแต่ไม่รู้ใคร แต่หน้าตาก็เหมือนเราเลยฮึบเกิดอะไรขึ้น อ้าวนักปีนเขาถือขวานนะ อ้าวเฮ้ยเชี่ย
You don't even recognize me, do you, writer?
จำผมไม่ได้งั้นเหรอเพราะนักเขียน
You think you're God? You think you can just make up stuff?
คุณคิดว่า คุณเป็นพระเจ้างั้นเหรอ คิดว่าจะแต่ง เรื่องขึ้นมา
Play with people's lives and kill them if you think it adds to the drama?
เล่นกับชีวิต คน เล่นเป็นของเล่นอย่างนี้ แกคิดว่า
You're in this story now.
แต่ตอนนี้แกอยู่ในเรื่องราวแล้ว แกต้องทรมาน
There wouldn't be a single readable sentence in your books if it wasn't for you.
แกมันแค่ตัวตลก จะไม่มี ประโยคไหนที่แกจะต้อง เอ๊ะ จะไม่มีประโยคไหนที่แกแก้ไขได้
Publish another one of
แกไม่มีวันขายหนังสือของแกได้หรอก เพราะว่าฉันจะฆ่า แก
Because I'm gonna It's not like your stories are any good.
อย่าคิดว่าเรื่องห นังสือของ แกจะดีทุกเล่มนะ
Not like they have any artistic merit.
แกมันก็แค่
You're a lousy writer.
นักเขียนกากๆทำ
Cheap thrills and pretentious shit.
<laughs>
That's all you're good for. Just look at me. Look at your work.
อ๋อ มันด่าเรา เหมือนมารู้จักเรา มันด่าก็ประมาณว่าแบบมันก็เราเป็นแค่แบบนักแต่งเรื่องระทึกขวัญแบบว่าห่วยๆ กระจอกกระจอกนะฮะ บอกว่าเราไม่มีวันจะขายได้หรอก แล้วก็ เพราะว่ามันจะฆ่าเรา บอกว่าดูกูไว้ เนี่ยมึงดูกูไว้เนี่ยงานของมึงเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับเราแน่ เพราะมันถามว่าเราจำเราได้ไหม อุ้ย เร็ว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 เกินไป โอ้ย โอ้ย <laughs> เมาส์เร็ว เร็ว โอ้ เป็นหน้าเราแล้วมี QR code แล้วก็มีเหมือนชุดอะไรเนี่ย ชุดดำน้ำเหรอ โอเคไป เดี๋ยวเวลา Get to the lighthouse
You missed your deadline!
แกไม่ทันวันส่งกำหนดแล้วหรือเปล่า Deadline ส่งกำหนด อู้นี่ แก๊ส ผมบอกให้หลบ อ๋อ ใช้ชิปกับขยับเขยื้อน ลองอีกทีด้วยการหลบการโจมตี Come on man นี่ Dejavu แก๊ส
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
อ๋อ ฉันจำได้แล้วว่า นักปีนเขาคนนี้เนี่ย เป็นตัวละครคนหนึ่งที่เขากำลังแต่งเรื่องอยู่ตอนนี้ อ๋อ มีสัญลักษณ์ด้วย วิ่งสิครับ เดินไป โอ้
How does it feel to die by the hands of your own creation?
จะรู้สึกยังไงถ้าแกตายด้วยน้ำมือ กับ <laughs> จะรู้สึกยังไงถ้าแกตายด้วยน้ำด้วยสิ่งที่แกสร้างเอง วิ่งครับ มาบอกให้เราวิ่ง เอาวิ่งแล้วกัน โอ้ย มีเหนื่อยด้วย แต่ไม่รู้แถบเหนื่อยอยู่ตรงไหน แต่ดูอาการจาก นี่เอาแล้วกัน โอ้ เหนื่อยเหนื่อย เออ เนี่ยแหละ ไป let's go ทางนี้ ทางนี้ เร็วเข้า เขาคือใคร สะพานขาดไปแล้ว
Mr. Wake, it's me.
คุณเวกนี่ผมเอง เพรสจวตจำได้ไหม
Get inside! There's no
เร็วรีบเข้าไป อย่าเสียเวลา ไม่นะ อยู่นะ ไม่นะ ตายสิวะ ตาย สังเวยไปหนึ่ง
I was trapped. There was no way out.
ฉันติดกับ ไม่มีทางออกแล้ว โอ้โห ทีวีติดเอง ไม่รู้กระตาด้วย สับ ใครก็ไม่รู้บอกให้เราตายนะ เป็นหนังสือ โอ้ ชิต
The cabin was a death trap. I had to get out.
ฉันต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ทอมนี่มันเป็นกระดัก แม่ง damn it โอ้ย แสงอะไรอะ
Follow the light.
ตามแสงมา เฮ้ย อะไรอะ
You're hurt. You should go into the light.
นายบาดเจ็บ นายควรมาที่ แสงนะ
You are only safe there.
นายจะปลอดภัยถ้าอยู่ที่นั่น การที่เราได้มาอยู่ในนี้ทำการ อ้าว ไม่ทัน
Well done.
เยี่ยมมาก
I have something important to tell you.
จะมีสำคัญที่จะ บอกนาย
It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home
มันอย่างนี้ แต่เขาไม่รู้ หรอก ที่เนี่ ยเป็นหุบเขาที่เรียก
lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene.
ว่าบ้าน ลึกลง ไปเนี่ยมัน จะมีมหาสมุทร สีเขียวดำ มืด
To its ports I've been.
ที่มีคลื่น
To its ports I've been.
โหกระหน่ำมัน เป็นไปถึง
Do you understand?
ท่าเรือที่ฉันเคยอยู่ นายจำได้ไหมนายเข้าใจไหม
Follow my light.
ตามแสงของฉันมา มันพูดประมาณว่าอะไรอะที่นี่มันถูกเรียกว่าบ้าน เกินกว่าจะเรียกว่าหุบเขา
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous.
เข้ามาในความฝันของนาย
It's sleeping now.
ความมืดนั้นมันอันตรายมาก
But it feels you coming, it will wake up.
มันได้หลับไหลอยู่ตอนนี้ แต่ ถ้ามันโผล่มา
There's no time. I can only show you the most important thing.
มันจะตื่นขึ้น มีเวลาแล้ว จะให้นายดูสิ่งสำคัญ โอเค ฉันจะให้ นายดูสิ่งสำคัญ
This way. There's no time.
วันนี้ไม่มีเวลาแล้ว เฮีย
The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
ไม่ทัน
You can't hurt him now.
นักปีนเขา ผู้นี้ได้ถูกความมืดครอบงำ
The darkness protects him from all harm.
เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เพราะว่าความมืดได้
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
ปกป้องเขาไว้อยู่ มีสิ่งเดียวที่จะปัดเป่าความมืดออกไปได้ก็คือแสง อ่ะ เอา flashlight ไปซะ ก็คือเอาไฟฉายไปนะครับ
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
หันก ระบอก ไฟฉายไปที่ตัวเขา เพื่อที่จะเผาความมืดออกไป ไปมองที่อยู่ กดคลิกขวาเพื่อเร่งความแรงของแสง
You did it.
นายทำได้
Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
ตอนนี้ ความมืดไม่ปกป้องเขาแล้ว แต่ว่ามันยังอยู่ในข้างใน ตัวเขาอยู่
He can't be saved.
มันกำลัง ควบคุม
He's still a threat. He is still your enemy.
เขาอยู่ แต่ เราไม่สามารถช่วยเขาได้
Here, take the gun.
เขาก็ยังเป็นภัยอันตรายต่อเรา เป็นศัตรูต่อเรา ฉะนั้นหยิบปืนลูกโม่ไปซะ
Now you'll die.
ตายซะไอ้เวร นี่ กระเด็น reload ไป กดแท็บ R
You've done well.
ดีมาก
Remember what I've taught you.
แต่ทำได้ดี จำสิ่งที่ฉันสอนเอาไว้
That is all. I will give you back your dream now.
นั่น เดี๋ยวฉันจะพานายกลับไปที่ความฝัน
A terrible darkness was taking over the world.
และตอนนี้
The lighthouse was the last safe place on Earth.
อ๋อ ก็คือตอนนี้ในความฝันเนี่ยถูกความมืดเนี่ยเข้าครอบงำปกคลุมไว้หมดแล้ว และที่เดียวที่เป็นที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ก็คือประภาคารนะครับ บอกเลย บูสต์ก็คือเร่งแสงด้วยการกดขวาเพื่อที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยแสบตา <laughs> ก็คือตาบอดแหละ <laughs> แล้วก็มันจะเป็นการ ปัดเป่าความมืดออกไปอย่าง เร็ว โอเคเก็บกระสุน เต็มแล้ว คือเหมือนไอ้แสงนี่มันพูดประมาณว่าที่เนี่ยมันเป็นหุบเขาที่ไม่ได้เรียกว่าหุบเขา มันเรียกว่าเป็นบ้าน มันเป็นที่ที่เหมือนเป็นที่ที่แสงเนี่ย ไม่รู้เป็นใครเนี่ยไอ้แสงเนี่ย บอกเป็นที่ที่มันเคยอยู่ เพราะว่าที่นี่มันเป็นภูเขา ที่มีมหาสมุทร สีเขียว ดำมืด และมีคลื่นที่แบบว่า โหมกระหน่ำ แล้วก็มีท่าเรือที่ แสงตามที่เขาแสงเขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่ นายเข้าใจไหมอะไรมันถามว่าเราเข้าใจไหมเราก็บอกอุ้ย I don't know I don't know I don't know
You made me this way.
นายพาฉันมาที่นี่ แต่ตอนนี้ฉันจะฆ่าแก โอเค บูสใส่แม่งอู้เอาตกไปไหน อ้าวตกไปไหนอะ ทำอะไร อ๋อมาสิมา กระเด็น แท็บกด R รัวๆเพื่อ รีโหลดแบบรวดเร็ว อะไร ตาย หลบแบบ GAS ตายไปซะ รีโหลดแบบรวดเร็ว โอเค Safe Haven ที่พักพิงแล้วกัน <laughs> อะไร flare gun ปืน ใช้เรื่องหนึ่งอ่ะ โอเค ไป เราได้ปืนยิงพลุมานะครับ แกตาย ตายไปกับฉัน โอ้ยสะดุดสะดุดเห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องเสียเวลา บรึมเลยทีเดียว รอแล้วไหมล่ะ เฮ้ย ทำอะไรของแก เอา <laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ยตกไปแล้ว อ๋อ ไฟฉายมัน regenerate ได้ อ๋อ เอาติด โอ้ย โอ้
I can keep this up forever.
แข่งคลิป โอ้ย เอายังไง กูบอกแล้วยังไง โอ้ย บ้าเลยเห็นไหมอย่างที่ผมบอก โอ้ ชิต เราสามารถใช้สิ่งนี้ได้ตลอดเลย ก็คือเหมือนยังไง มึง คือ มึงจะฝังกูไปที่นี่ตลอดกาลเหรือประมาณนั้น ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปแล้ว โอ้ แต่เหนื่อย โอ้ยเหี้ย อ่ะ ไป วิ่ง แล้วเข้า อ๋อเหี้ย อ๋อ อ๋อ เข้าไปประภาคารแล้ว เสียงเพลง อ้าว ไฟดับ มีบางอย่างกำลัง เข้าอยู่ที่นี่แล้ว อลันตื่นเร็ว
Baby, just another nightmare.
ที่รัก ก็แค่ฝันร้ายคือฝัน
Everything's fine. You dozed off.
ทุกอย่างโอ เค
Right. Anything more than dozed off would be news for everyone.
นายละเมอ ดู
Cheer up, handsome. We're here.
เอาหน้าพ่อหนุ่ม เราอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> Doze off คืออะไรวะ ละเมอเหรอ หรือยังไง หรือ เหงื่อแตก อันนี้ไม่รู้ สรุปว่าก็คือเป็นฝันร้ายนะครับ นี่ไง อ๋อ นี่ไง เมือง Bright Falls นะครับ เป็นที่ที่เกิดเหตุ สรุปว่าเราก็คือเราฝันร้าย โอเค ก็ โอเคครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็น intro แล้วกันเนาะ ก็ว่าจะไว้แค่นี้ก่อน ครับผม สำหรับ episode แรกยังไม่จบนะฮะ อันนี้เอาเป็นแค่ intro ก่อน เดี๋ยวผม คราวหน้าในภายภาคหน้าเนี่ยผมจะกลับมาเล่นให้จบ เป็นจนจบเลย จะเล่นทยอยเล่นทีละ เรื่อยๆไปแล้วกันเนาะ ก็ถ้าไม่ขี้เกียจนะ เพราะว่า ขี้เกียจอยู่ <laughs> เป็นคนขี้เกียจ <laughs> แต่ก็จะเล่นให้จบแน่นอนไม่ต้องกลัว ยังไงก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ มีข้อติชมตรงไหนหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้อะไรก็ได้นะครับ ว่าสมมุติแบบ แปลไม่ถูกหรืออะไรอย่างนี้ หรือแนะนำ คำศัพท์ที่ผมไม่รู้อะไรก็บอกได้ หรือเสียงเกมดังไป เสียงผมดังไปเบาไปอะไรก็ว่าไปก็แล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ใช้เวลาเยอะหน่อยในการที่จะต้องแบบ โอ้โห บางเกมก็ ดังเกิน เปิดเสียงสุดก็ดังเกินไป บางเกมเปิดเสียงสุดก็ยังไม่ดังเกินเท่านี้ ก็มันพูดยากฮะ ยังไงก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกัน คราวหน้า ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ